โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone ด้วยนะครับวันนี้จะมารีวิวนะเป็นงาน อันนี้เป็นงานของทางร้านนะฮะทั้งหมดเลยเหมือนกับคลิปที่แล้วนะเป็น whitegold นะ เป็น earring นะครับ คือโจทย์มันมีอยู่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาไปดูใน IG ทั่วไปนะ แล้วเขาไปเจอมาว่าเนี่ยมันมีตรงกลางเนี่ยเพชรใช้เพชรไม่ใหญ่นะแล้วตัว body รวมๆมาเป็นเตยหลอกนะเหมือนกับ1กะรัตนะ ผมก็โอเค ไม่ค่อย บางอันผมก็ไม่ค่อยได้เห็นนะมันอาจจะเป็นงานแบบ อีกแนวหนึ่งนะผมก็เลยรับปากแล้วก็เดี๋ยวผมลองหาดูนะลองไปดูแล้วผมมาขึ้นแบบให้นะไปหาแบบให้นะ ก็พอดีขึ้นออกมาก็เป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะเป็น6เตยหลอกข้างในนะดูครับมองไกลๆก็ วับวับอยู่นะครับเพราะข้างในเป็นเขาเจียปาดข้างในครับเนื้อทองเป็นวับวับนะมองไกลๆก็จะดูใหญ่นะครับ ไซส์1กะรัตเลยนะหน้ากว้างนะ แล้วก็เพชรใช้เม็ดละ7ตังค์นะน้ำร้อยเหมือนเดิมนะครับของทางร้านใช้น้ำร้อยเหมือนเดิมสะอาดใสเลยนะครับ ทองทั้งหมดอันนี้ใช้อยู่ประมาณ 2.74 กรัมเองนะครับผม 2.74 กรัมไม่เยอะนะฮะประมาณนิดเดียวครับเลยครึ่งสลึงมานิดนี่ ก็เพชร7ตังค์2เม็ดก็ประมาณ14ตังค์นะ ถ้าสากลก็ six prong white gold diamond earring นะ ถ้าบ้านเราก็เรียก4ต่างหู4เตยนะหน้ากว้าง1กะรัตนะ ก็เอาไว้ใส่เล่นๆนะ เอาไว้ใส่เล่นๆเนื้อทองเป็น whitegold นะทองคำขาวนะครับ ผมว่ากำลังดีไว้ใส่เล่นนะ เพลินนะครับ หลังแข็งแรง ทนทานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะอยากทำอย่างนี้ไปใส่นะก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนนะ ถ้าลูกค้าถ้าทางร้านมีเตยมีตัวเรือนอย่างนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวก็ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับฝังชุบเรียบร้อยก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้างานของทางร้านทั้งหมดมีใบรับประกันให้นะครับ ก็ลองเข้ามาคุยกันก่อนนะ ว่า มีไอเดียแบบไหนเผื่อลูกค้ามีไอเดียของตัวเองนะแบบไหนผมหาให้ได้ก็ ออกมาผมประเมินราคาได้หาของได้ประเมินราคาได้ถ้าสนใจโอเคตกลงก็ค่อย walk in เข้ามาแล้วก็มา วางมัดจำนะ 3-4 พันนะครับผมแล้วก็รอมา 2-3 อาทิตย์ก็เสร็จเลยนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆเลยนะครับ ก็ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปเลยนะครับ หรือดูคลิปแยกเลยนะครับ ส่วนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หรือหลังคลิปนะเป็น QR code กับเบอร์โทรศัพท์นะครับทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือฝากติดตามช่องนะร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์นะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นของช่องนะ ก็ฝากด้วยนะครับทุกช่องในทุกช่องทางที่ท่านเห็นคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ